สวัสดีไม่รู้คนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาเล่น หยานทันจิโร่นะครับแต่วันนี้เรามาเล่นเป็นสาย Soul Reaver กันนั่นเองนะครับผมก็คือสาย damage แต่ว่าออกของแท้งสองชิ้นหลังนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็น rune cri สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะบางคนจะบอกว่าพี่เล่นสายดาบมันแบบ มันฟาร์มมันเอยมันมันบางนะอะไรอย่างเงี้ยบางจริงครับผมแต่ว่าต้นเกมเราไม่ได้บวกอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นเนาะ เออต้นเกมเราไม่ได้เอาหน้าเข้าไปแบบ อะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็บางจริงนะครับผมแต่ว่า เราใช้การแบบ ประสบการณ์ในการเล่นเพื่อหลบ damage นู่นนี่นั่นแล้วก็หาจังหวะเข้าแบบดีๆนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราเจอเป็น carry ด้วยนั่นเองนะ เราไม่ได้เอาตัวเข้าเป็นแนบ ถ้าเราถ้าเราโดนดักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตายไวหน่อยนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วน่าออกรองเท้าเกาะนะฮะเกมนี้ เป็นโตโร่ โอ้แต่เวลาเจอโตโร่ผมไม่อยากออกรองเท้าเกาะเลยอะ <laughs> จริงๆนะ รู้สึกว่าแบบมันลอยสูงมากอะ skill มันอะ มาฮะทันจิโร่ที่ทุกคนรอคอยใครไม่ชอบคลิปตัวนี้ไปว่า เฮ้ยเฮ้ย slow ผมเฉยเลย โอเค เวลสี่แล้ว ตีมี่กลับ ผมต้อง มีสองทางก็คือเลือกเคลียร์ล่างกับเลือกเคลียร์กลางนะแต่ผมเลือกเคลียร์กลางดีกว่า เฮ้ย อันนี้หมดแล้วอันนี้หมดแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ามันกิ้งไง มันกิ้งเสร็จมันก็โดนนะครับผม <laughs> มันกิ้งเสร็จมันก็โดนเอ้ย อ่าปึ๊บ ตีไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ตายว่ะเราจะตายเองเนี่ยเออ ถ้ามันไม่ตายเราตายเอง ว่าแล้วผมพาเพื่อนพลาดเลย <laughs> มันนึกว่ามันจะตายว่ะไม่ตายว่ะอุ้ยอุ้ยสวยจัดอืม ปุ๊บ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 โอ้โหแล้วอิลูเมียเชนซีซีอย่างสวยนะฮะ เอามาแล้วเพื่อนอ่าอย่างนี้โดนละ อย่างนี้โดนละ อย่างนี้โดนมังกรละ อย่างนี้โดนมังกรละ นั่นไงผมต้องรีบเอา dark นะฮะ โอ้โหเมื่อกี้ผมแบบกะจะฆ่าเราเรียวไงนึกว่าจะตายแต่ damage เราไม่พอจริงว่ะ <laughs> damage เราไม่พอจริงเมื่อกี้เลยพาเพื่อนอันนี้แต่ดีนะเราได้ได้สวนกลับมาหน่อยนึง เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ reset ใหม่ได้ฮะ damage ไม่พอ มาดูกันนะครับว่า rune cri ของเราจะเป็นยังไงนะฮะ cri สิบหกเลยนะ เอาตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตายเลย <laughs> มูลาตายต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ อืมโอ้ยปิดได้ไหมปิดได้ไหม จริงๆมันเล่นได้นะครับหยาน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม ไม่ได้ว่ะ เอ้าอิลูเมียตายด้วย
เอช พี เหลือน้อย
นี่รอเลี้ยวมันเล่นเลยแบบมันมีมันเห็น buff แดงปุ๊บมันใส่มันใส่เลย มันแค่ dash ใส่ buff แดงมันก็กินขาดแล้วอ่ะมันก็ได้ลำเรื่อยๆแล้วอะ เออ เห็นหน้าผมมันเปิด ulti แล้วมันยัดเลยอ่ะ มันก็ลำใส่คีไปเรื่อยๆมีป้อมจะแตกไหมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอเลี้ยวมันเอาพลังแฝงอะไรมาวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยอันในบ้านเลยเหรอ
กำลังถูกส่งออกไป
โหดอะไรปานนั้นโอ้โหโอ้ยโอ้ยแล้วมันตายก่อนที่เราจะไปซ้อนถึงด้วยนะ <laughs> ได้เหรอโอเค โอ้โหสวยอย่างงี้ เออตายว่ะ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ้เงี้ยเว้ยมันแพ้ทุกเลนเลยนี่หว่าท่านผู้ชม ทีมเราอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ไปฮะ โอ้ แค่ว่าฟ้าก็จะตายห่าแล้ว เอาเรื่อง แค่ว่าฟ้าก็จะตายแล้วอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> เฮ้ยด้านบนก็โดน เฮ้ยฝั่งเราแพ้เลนหมดเลยอ่ะท่านผู้ชม ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ย มูลาดก็แพ้เลน เทลก็แพ้เลนอิลูเมียก็แพ้ คือตอนนี้เราแพ้ทุกเลนเลยนะต้องไฟอย่างเดียวเนี่ย หืม โอ้โหมันตามถึงเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god ฆ่ามันได้ปะ โอเค เราถ้าไปเราไปลำสู้มันเราเรียกมันจะได้ลำเรื่อยๆนะ ผมเลยไม่ได้ผมเลยไม่อยากลำสู้มันนะ ตอนนี้มูหลาดได้อยู่ มาเก็บงานให้อยู่ ฟินิกก็รวยเลยเราเกมตามไงตังเราเลยตามนะ โดนบุกป่าโดนอะไรบ้างโดนโอ้โหทุกอย่าง เราพยายามประคองอะอย่าเกมตามค่อนข้างเล่นยากนะ แต่ยังดีที่เรายังพอมี damage นี่เราสาย damage มาดีตรงนี้แหละครับผม อย่างน้อยเวลาเกมตามเรายังมี damage ไว้เล่นนะ เฮ้ยกระแทกสอง อือหือ มัน flicker ว่ะ โอเค ปุ๊บ กระแทกเอ้ย โอ้โหกระแทกไปไหนอ่ะกด auto ไม่ได้เลยนะ <laughs> อาร์ วี อาร์ วี auto ไม่ได้เลย <laughs> โอ้โหเกือบเดี้ยงเลยไหมล่ะเราเมื่อกี้ดีนะซีซีอิลูเมียมันค่อนข้างจัดจ้านนิดหน่อย ไอ้โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยอ่าตอนนี้เรามีตีมี่ไว้เลี้ยงอยู่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราได้มูลาแล้วก็ออกวันนี้อาร์มเลยฮะ มูลามาละเอ้ยออกนี้ดีกว่านะ โอดินวิว โอ้โหแรงโอ้โห ตีดเลยสมเมื่อกี้มันยิงแต่ผมเลย โอ้โหตายพอดี ผมยังไม่ไปสิบสองเลยนะ โดนหนักเกินอ่ะ ผมโดนหนักจัดเลยวะ โอ้โหไม่โดนด้วย ต้องออกโอดินวิวมาก่อนนะต้องออกเกาะมาหน่อยอ่ะ จริงๆออกมิอาร์มจะดีกว่านะคิดว่าเอามาฆ่าได้ลบคูลดาว แต่เพื่อนได้วะ ผมต้องเคลียร์ wave ว่ะ งั้นไม่ไหว แต่ก่อนที่เคลียร์ wave จะตายหาละ เอ๊ะเพื่อนไหว อย่างบางทีก็ให้เพื่อนไหวบ้าง <laughs> เอ้ยฟินิกซ์ไม่โคตรแรง ตังมันเยอะเกินอ่ะ โอเค เอาบนนะบน เดี๋ยวแล้วก็ลำยาบ ต้องให้อิลูเมียคุมกำเนิดนะ สองพันหกสองพันห้าเฮ้ย อืม ต้องทำซีซีใส่ลอเรียวนะ เรียบร้อย ใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป ไหลไหลเขาเรียกว่าไหล มาโอนิวิวมาละ ต้องต้องต้องรัด item นิดนึงฮะไม่งั้นเดี๋ยวบางไปหน่อย เอาจริงนะเราต่อไปเราจะออกทอยเลยก็ได้นะครับผมไม่ออกมีอาร์มก็ได้นะ แบบว่า ไอ item แค่สองชิ้นเนี้ยแค่โซลิเวอร์กับ มูรามาสะเนี่ยก็แรงนะ ก็แบบผมว่าไหวแล้วนะจะออกทรอยก็ได้นะผมว่า แต่ว่าผมอยากได้แรง <laughs> เนี่ยผมตีดอกละหกร้อย คือโซลิเวอร์มันได้ damage เยอะนะผมมันมีเจาะเกาะด้วย ลืมออกของซับ โอ้โห what the fuck <laughs> เราไม่ค่อยได้ object เลยอ่ะ อุ้ยตรงกลางโดน เคลียร์บนก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหเกือบ เฮียมันแรง <laughs> มันแรงจัด เกาก่อนเกาก่อนอิลูเมียได้คิวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว อ๋อมันดาบถึกด้วยนี่หว่าอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอเคผมเกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ แรงจัด ถ้า damage เราไม่มีเราก็ข้ามไม่ได้นะ <laughs> ไม่อาร์มอะ ว้าว หวาดเสียวอ่ะ เฮ้ย ulti เลยเหรอ
เลือดของฉันเหลือน้อย ฝากดู buff แดงศัตรูที
เดี๋ยวให้มูหลาเข้าไปตัดเลือดอีลิน เรื่อยๆนะ เราเข้าไปลำตรงๆไม่ไม่น่าไหวว่ะ ถามว่าพี่พี่ทำไมไม่เอาดาวใหม่ ผมกดไม่ไม่ชอบตรงจังหวะนะ <laughs> เออแต่ตอนนี้ผมว่าดาวใหม่น่าจะโอเคนะออกคู่โอดินวิว กดดาบใหม่ แต่เราเรียกมันลำยับเลยเอ้ย โอ้โหหนาจัด โอ้ หนาจัดเลยโตโร่ เมื่อกี้ผมน่าจะได้น่าจะเอา dark นะโอ้โห โตโร่แม่งหนาเกินอ่ะ <laughs> คือโตโร่มันไม่ได้ใช้เกาะนะฮะมันมันใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าใช้การลด damage นะครับผม อืมมันก็เลยอย่างไม่ได้เจาะเกาะขนาดนั้นนะ มันไม่สามารถจะเจาะลด damage ได้อะเข้าใจว่า มันลด damage อะเราจะเจาะแรงแค่ไหนแต่มันลด damage เราอะเราทำบนดีกว่า แต่ตอนนี้เพื่อนโดนเหรอ
An ally has been defeated.
ตาย มันทำไมไม่ให้ผมขยับเลย <laughs> เกินมาเปล่า เราเรียกฟิกใส่ผมเลยอะ <laughs> ไอ้พวกนี้มันโหดกันจังวะ ไอ้ พวกนี้ มาฮะเราได้ทอยได้อะไรครบหมดแล้วฮะ เอ้ามังกร เอาไว้แบบขายรองเท้าสับเกิดนะ ขายรองเท้าสับเกิด เคลียร์สูงเคลียร์สูง เพื่อนบอกว่า dark แต่เราจะเราจะเคลียร์สูงให้นะ ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตายไหมเนี่ย ปกติเล่นก่อนเลย ปรับ โอ้โห ไม่มีตังค์ซื้อเกิด ไม่ก็ <laughs> ขายรองเท้าซื้อเกิดไม่ได้วะ ให้ชุบ แล้วยิงเข้าไหมเนี่ย เพื่อน เออ เออ ปล่อยบ้านปั๊บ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  เฮ้ย ตาย ตายหมด <laughs> สับรองเท้ามันซื้อเกิดไม่ได้วะท่านผู้ชม <laughs> คือสับรองเท้าตังค์มันไม่พอซื้อเกิดอะ <laughs> อย่างนี้จบปะเนี่ย จบเลยปะเนี่ย เฮ้ย จบเลย โอ้ย god ถือว่าเพื่อนมาซ้อมกันดี คือเมื่อกี้ผมควรขาย อ่าพลอยหรือว่าแบบโอดินวิวอะไรอย่างเงี้ยออกเกิดน่าน่าน่าจะได้อยู่แต่ว่า ขายรองเท้าไม่มีตังค์ไง <laughs> เออ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหยานสาย damage Soul Reaver นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม หกสิบหก ดาวลงมาได้ได้หลังๆเกม โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นี่นะครับก็สำหรับเซต item